เขาเอาเฉพาะจำนวนเงินที่ต้องใช้ เขาต้องใช้เงินทั้งหมดประมาณ21ล้านเขาก็วางแค่นั้น
แล้ว แล้ว
นะครับ
แล้วพี่ทนายได้ติดต่อทางรัฐมนตรีท่านนั้นไปแล้วหรือยังครับ
รัฐมนตรีที่มีข่าวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เรื่องนี้ผมไม่ทราบนะครับว่าจะของจะไปวางไว้ที่รัฐมนตรีท่านใดนะครับผมไม่ได้พูดคุยกับคุณดิว นะครับซึ่งคุณดิวก็บอกว่าอยู่ที่รัฐมนตรีส่วนจะอยู่ที่ท่านไหนนี่ผมไม่ทราบจริงๆ
ทนายกังวลใจไหมครับเมื่อเช้าท่านรองผู้การบอกว่าอาจจะเข้าข่ายเบียดบังทรัพย์สินที่เอามาแล้วไปเบียดบังอย่างนี้ครับ
ก็มันเป็นข้อกฎหมายและก็พฤติการนะครับมันก็หลายๆส่วนประกอบกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่ว่าเจตนาตั้งแต่ต้นเป็นเจตนาทุจริตหรือไม่
ครับ
นะครับ
พี่ทนายครับแต่ว่าหนทางที่ง่ายที่สุดณเวลานี้ก็คือว่าเขาบอกว่าถ้าเอาของมาคืนคือจบ แล้วก็ไม่มีคดีความไม่คิด
ยอมความกันได้
ครับ
ดอกเบี้ยแสดงว่าตอนนี้คุณดิวยังไม่มีเงินจริงๆเลยใช่ไหมครับ
ก็
ในจำนวน22ล้านเนี่ย
ครับก็คุณดิวเขาพยายามอยู่นะครับที่จะเคลียร์เรื่องนี้จบ เหมือนที่ผมแจ้งนะครับว่าเรามาเนี่ยเราไม่ได้มาใช้ช่องทางกฎหมายเพื่อจะเอาชนะกันต้องการเคลียร์เรื่องนี้ให้จบให้มันจบดีเพราะว่า คุณเมย์นี่เขาเป็นผู้เสียหายนะครับทรัพย์สินของเขาเขาก็ต้องได้คืนคุณดิวเอาของไปวางไว้นี่ก็ไม่ได้เจตนาที่จะ ให้ทรัพย์สินเขาสูญหายนะครับเขาไปวางไว้ทรัพย์สินทุกคนที่รับจำนำไว้เขาก็ทราบนะครับว่าเป็นของสินค้าแบรนด์เนมที่มีราคาสูงก็ย่อมรู้อยู่ว่าเขาก็รับไว้ไม่ใช่เบียดบังของตัวเองเขารับในฐานะผู้ที่รับจำนำคุณดิวก็ชำระดอกเบี้ยทุกเดือนเพื่อประคับประคองให้ทรัพย์สินยังอยู่ทรัพย์สินทุกอย่างเป็นกรรมสิทธิ์ของคุณเมย์ไม่ได้เบียดบังเป็นของคนอื่น นะครับเพราะฉะนั้นคุณดิวเขาพยายามอย่างเต็มที่ หลังจากมีข่าวออกไปคุณดิวเขายอมรับตามข้อเท็จจริงนะครับว่าเหตุการณ์มันเกิดอย่างนี้เขาพลาดในการใช้เงินในการมีปัญหาทางการเงินนะครับผมได้ประสานหลายๆส่วนก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือกับคุณดิวเขาเห็นความจริงใจในส่วนนี้ก็มีหลายฝ่ายที่หยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะครับผมเชื่อว่าหลังจากนี้เนี่ยถ้ามีการพูดคุยกันแล้วก็มีการพยายามอย่างจริงจังนะครับเชื่อว่าน่า จะจบด้วยดีนะครับแต่เราไม่ทราบว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ทนายครับสอบถามนิดนึงคุณดิวรู้ไหมครับว่าโอเคการยืมเงินอาจจะปกติแต่ยืมเอาของมาเนี่ยรู้ไหมว่าจะเอาของไปจำนำต่อเจ้าของเขารู้ไหม
ครับผม เจ้าของใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คืออย่างนี้เท่าที่ผมพูดคุยนี่ตามที่คุณเมย์บอกกันนะครับว่าตอนแรกนี่คุณเมย์เขาต้องการช่วยคุณดิวนะครับเพื่อที่จะแก้ปัญหาทางการเงินคุณดิวเขาเอาไปเพื่อที่จะเอาของไปค้ำประกันนะครับแต่เมื่อมันเกิดเหตุที่ว่าเจ้าของเจ้าหนี้นะครับเขาไม่ต้องการของเขาต้องการเงินคุณดิวก็เลยไปวางเงินตามจุดต่างๆไปวางของนะครับตามจุดต่างๆเพื่อได้เงินมา
ไม่แสดงว่า
แล้วก็แจ้งกับคุณเมย์นะครับเท่าที่ผมคุยคุณเมย์ก็รับทราบนะครับแต่อาจจะทราบตอนหลัง นะครับแต่ก็รับทราบว่าคุณดิวเขาไปเอาของไปวางเพื่อได้เงินมานะครับหลังจากนั้นก็มีการพูดคุยกับคุณเมย์ตลอดเพื่อที่จะเอาของคืนมาให้ได้นะครับแต่มันติดขัดเรื่องเงินที่จะไปเอาคืนมานะครับ
แสดงว่าเจ้าของทรัพย์สินรู้ตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าไปยืมของเพื่อจะไปวางต่อเลยฮะ
ก็ตามเจตนาที่เขาคุยกันคือเอาของไปเพื่อแก้ปัญหาทางการเงินนะครับซึ่งคุณดิวก็เอามาวางเพื่อได้เงินมาก้อนหนึ่งเพื่อไปชำระหนี้ที่เป็นหนี้ อย่างที่ผมบอกผมถามว่าทำไมของมันมูลค่าสูง60ล้านแล้วจำนำมา21ล้าน ประมาณนะครับ21ล้านเขาบอกว่าเขาจำนำเฉพาะจำนวนเงินที่จำเป็นต้องใช้ถ้าจำนำในยอดสูงเนี่ย เขาก็ต้องเสียดอกเบี้ยแพงแล้วเวลาไถ่มันก็ยากขึ้น นะครับซึ่งเรื่องนี้ที่การพูดคุยระหว่างเขาคุณเมย์นี่ผมเชื่อว่าคุณเมย์และคุณดิวเนี่ยเขารับทราบเรื่องนี้กันอยู่นะครับเพราะผมดูไทม์ไลน์จากแชททั้งหมดเพราะว่าเขาคุยกันมาเรื่องนี้นานแล้วหลายเดือนแล้วนะครับ ซึ่งคุณดิวเขาก็ขอบคุณคุณเมย์ที่คุณเมย์ช่วยและเขาไม่เคยโทษคุณเมย์เลยเหตุการณ์เกิดขึ้นในเพราะตัวเขาจริงๆเขาพยายามจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้จบนะครับ
ทำไมก็ถึงไม่ยืมเป็นเงินทำไมถึงยืมเป็นของทนายเขาบอกไหม
ยืมเป็นเงินจากคุณเมย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เรื่องนี้อาจจะไม่มีเงินสดกันที่จะเอามานะครับถ้ายืมเป็นเงินมันก็ง่ายการเอาของมาที่จะต้องไปโน่นไปนี่นี่มันยากกว่าเยอะนะครับถ้าคุณเมย์เขาให้เป็นเงินมันก็จบ มันก็เป็นการกู้ยืมกันนะครับแต่เรื่องนี้แต่พอสุดท้ายมีการพูดคุยมันไม่ได้เงินมันได้เป็นของมาของก็ต้องไปทำให้เป็นตัวเงินเพื่อที่จะไปแก้ปัญหาทางการเงินหลักมันอยู่อย่างนี้นะครับซึ่งข้อกฎหมายเนี่ยผมว่าข้อเท็จจริงเท่าที่ทั้งสองฝ่ายมาพูดกันนี่มันก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับว่าจะเป็นไปรูปแบบไหนแต่ผมยืนยันนะครับแล้วก็คุณดิวยืนยันว่ามาวันนี้ไม่ได้มาใช้ช่องทางกฎหมายเพื่อจะเอาชนะนะครับเรามาเพื่อจะแก้ปัญหาซึ่งเจตนาของผมในฐานะทนายความที่เข้ามาวันนี้นี่เราต้องการมาพบพนักงานสอบสวนเพื่อจะทราบข้อเท็จจริงและยืนยันพนักงานสอบสวนที่กองปราบนี่ครับว่าคุณดิวไม่ทราบจริงๆว่าโดนแจ้งความดำเนินคดีก่อนเดินทางออกนอกประเทศและพร้อมจะกลับมา
แต่คุณทนายคะตามไทม์ไลน์จริงๆเนี่ยเหมือนคุณเมย์เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้รู้มาก่อนว่า ไอ้ทรัพย์สินเนี่ยมันถูกแปลงไปเป็นเงินหรือเอาไปจำนำอะไรอย่างนี้มารู้ทีหลังถึงถามคุณดิวไปคุณดิวถึงสารภาพกลายเป็นว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีการพูดคุยกันว่าจะเอาไปจำนำนะ
ผมไม่แน่ใจในส่วนนี้เพราะว่าการพูดคุยทั้งสองฝ่ายนี่เขาให้ทรัพย์สินไปเพื่อแก้ปัญหาทางการเงินส่วนเขาจะไปทำยังไงนี่เดี๋ยวตรงนั้นผมว่ามันอาจจะอยู่ในรูปสำนวนคดีนะครับ
มีผู้เสียหายรายอื่นอีกไหมครับนอกจากคุณเมย์แล้วฮะ
เท่าที่ผมทราบผมรับผิดชอบในส่วนนี้นะครับยังไม่มีผู้เสียหายอะไรอื่นนะครับ
เงิน20กว่าล้านบาทคุณดิวเขาเอาไปอุ้มธุรกิจอะไรอะคะ
ก็ตามที่เขาสัมภาษณ์ในรายการกันนะครับว่าเขาไปชำระหนี้ นะครับที่เขาเป็นหนี้กันอยู่
ทรัพย์สินพวกแบรนด์เนมของมีค่าต่างๆของคุณ
มีหลายคนออกมา
ครับ
ดิวครับตอนนี้มันมีเหลือบ้างไหมครับที่เขามีการซื้อแล้วก็โชว์ผ่านในโซเชียลมีเดียหรือว่ามันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นเงินที่เอาไปใช้คืนได้บ้างเลย
เรื่องนี้ผมไม่ทราบนะครับว่าเพราะเราก็เห็นจากข่าวกัน
ครับ
ว่ามันมีแบรนด์เนมเยอะแยะส่วนจะยังอยู่ไหมเป็นของเขาจริงไหมในเรื่องนี้เดี๋ยวผมว่าคนที่ตอบได้ดีที่สุดคือคุณดิวเดี๋ยวรอหลังจากนี้เขากลับมาผมเชื่อว่าเขาตอบทุกประเด็นนะครับทุกส่วนที่ประชาชนหรือสื่อมวลชนสงสัยผมเชื่อว่าคุณดิวเขาเคลียร์และก็พร้อมจะตอบเพราะว่ามันถึงจุดนี้แล้วมันไม่มีอะไรที่ต้องปกปิดเขาก็ยอมรับเมื่อวานเขาก็ยอมรับตรงๆเกิดจากความผิดพลาดในการดำเนินชีวิตของเขา
ภายในเดือนนี้จะกลับมาไหมครับ
เดี๋ยวผมประสานอีกทีหนึ่งผมตอบชัดไม่ได้ว่าเขาจะกลับมาเมื่อไหร่เพราะว่าปัญหาที่เขาไปดูลูกอยู่ที่โน่นถ้าเคลียร์ตรงนู้นเสร็จเดี๋ยวเขากลับมา
ทนายค่ะหลายคนก็สงสัยว่าที่คุณดิวต้องไปดูลูกเนี่ยเขามีครอบครัวเอ้ยปัญหาทางครอบครัวหรือเปล่าเพราะว่ามันดูนานเหลือเกินที่จะไม่รีบกลับมา
ครับผม ครับคือเรื่องนี้เรื่องปัญหาทางครอบครัวคุณดิวก็เมื่อวานก็พูดเป็นประเด็นไว้ นะครับว่าเขาอยากให้สามีดูแลลูกให้ดีที่สุดนะครับเขาไม่ได้หวังอะไรเรื่องนี้ผมว่าเดี๋ยวให้เขากลับมาเขาตอบผมในฐานะทนายความผมว่าเป็นเรื่องครอบครัวเรื่องละเอียดอ่อนนะครับเขาคงจะคุยกับสามีและคุยกับครอบครัวดูส่วนถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่เขาก็คงจะตอบทุกเรื่องนะครับ
สังคมกำลังขุดว่าคุณดิวเกี่ยวพันกับธุรกิจผิดกฎหมายอีกหรือเปล่าเงี้ยค่ะทนายคุณดิวมีการชี้แจงอะไรเรื่องนี้บ้างผ่านทางทนายมาบ้างไหมคะ
เท่าที่ผมทราบท่านผู้คุยไม่มีนะครับคือข่าวมันออกมาเยอะ พอคือต้องเข้าใจว่าพอมันพลาดขึ้นมาแล้วนะครับมันก็มีการขุดคุยกันเยอะซึ่งจะเป็นความจริงหรือไม่นี่มันก็อีกเรื่องหนึ่งผมไม่กล้าไปฟันธงครับว่ามันจริงไม่จริงแต่เท่าที่ผมคุยกับคุณดิวหลายๆเรื่องคุณดิวก็ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับพร้อมที่จะเคลียร์ส่วนหนี้สินก็ในเรื่องนี้ก็พร้อมที่จัดการให้มันจบนะครับ
มีเรื่องธุรกิจแลกเงินแล้วได้เป็นดอลลาร์ปลอมมาบ้างไหมคะ
ไม่ทราบครับไม่ทราบเรื่องนี้ยังไม่ได้พูดคุยไม่ทราบนะครับ
ธุรกิจเงินกู้อะไรมีมั้งไหมฮะ
ที่
ไม่มีครับไม่มีครับ
สน.ยานนาวานั้นคือไม่เขาไม่ได้ให้ทนาย
ไม่ครับผมไม่ทราบนะครับผมรับผิดชอบเฉพาะในส่วนนี้นะครับ
ทนายทราบเรื่องที่แก๊งของคุณดิวมีการไปอุ้มรีดหุ้นส่วนขังไว้ในโรงแรมบ้างไหมคะ
ไม่ทราบครับไม่ทราบคือผมทราบจากข่าวนะครับว่ามันก็มีอยู่มันก็ออกข่าวมาแต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับข้อเท็จจริงจะเป็นจริงแต่มาไหมนี่ไม่กล้ายืนยันเลยครับ
มีการสอบถามข้อเท็จจริงกลับไปทางคุณดิวบ้างไหมคะ
ยังครับยังไม่ได้คุยนะครับยังไม่ได้คุยเพราะฉะนั้นผมที่คุยกับคุณดิวหลักๆก็คือเรื่องที่ยืมทรัพย์สินของ คุณเมย์นะครับ
แล้ววันนี้ทนายมาพบไหมครับ
ที่คุณดิวบอกว่าไม่เป็นความจริงเนี่ยในกรณีอื่นมันคือกรณีไหนคะทนาย
ครับ ไม่เป็นความจริงหมายความว่า
ที่เมื่อกี้ทนายบอกว่าได้มีการสอบถามเรื่องอื่นๆนะคะ
ก็ ผมคุยเรื่องข่าวออกมาเยอะแยะคุณดิวก็บอกว่าทนายข่าวบางเรื่องมันก็ไปใหญ่เลยจะเป็นความจริงทุกเรื่องหรือไม่นี่ ทนายก็ต้องดูผมถึงไม่กล้ายืนยันว่ามันจะจริงหรือไม่เพราะว่าเรื่องนี้เหมือนคนเราพอมันมีกระแสข่าวทุกอย่างมันก็รุมตีเข้ามามันก็ขุดคุยกันเยอะแยะส่วนจะจริงหรือไม่จริงนี่มันพิสูจน์กันไม่ได้นะครับ
ตอนนี้ทนายเอี้ยงสามารถติดต่อคุณดิวได้ไหมครับ
เสียงคุณดิวตอนที่คุยกับทนายนี่มีความเครียดอะไรไหมคะ
คือคุณดิวเนี่ยคุณดิวเขาคุยกับผมเรื่องนี้มาสักพักแล้วก่อนที่จะเป็นข่าวนะครับเขาก็เครียดนะครับเขาก็ร้องเสียใจนะครับว่าเขาพลาดแล้วก็เกิดเรื่องขนาดนี้มาเขาเสียใจที่จะต้องทำให้ คุณเมย์เขาเดือดร้อนนะครับเขาร้องหลายรอบมากเรื่องนี้ยืนยันได้ชัดแจ้งเลยนะครับเขาเสียใจเขาร้องเขาบอกว่า อยากให้ผมนี่ช่วยเรื่องนี้เคลียร์ให้จบนะครับผมก็คุยกับเขาว่าเจตนาจะเอายังไงเขาก็เจตนาเหมือนที่เขาออกรายการกันนะครับเขาอยากจะเคลียร์เรื่องนี้อยากจะให้พี่เมย์นะครับคุณเมย์ได้รับของของคุณเมย์คืนนะครับคุณดิวเขาไม่ได้ ต้องการจะเอาชนะในเชิงกฎหมายนะครับเขาต้องการเคลียร์ทรัพย์สินให้คืนทั้งหมดนะครับ
ตอนนี้ทนายเอี้ยงสามารถติดต่อคุณดิวได้ไหมครับให้คุณดิวยืนยันผ่านสื่อมวลชนได้ไหมครับ
ติดต่อได้ครับ
ว่าจะกลับมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมสามารถ
เขาคุยกับผมผมยืนยันได้เลยแต่ผมอย่าให้ถึงท่านต้องโทรเลยครับแต่ผมคุยกับเขาอยู่ก่อนผมมาเขารับรู้คุยกับเขาเขาก็แจ้งกับผมผมก็บอกเขาเลยว่าวันนี้ผมจะมากองปราบนะมายื่นหนังสือเพราะว่า ยืนยันว่าคือประเด็นที่จำเป็นต้องมาคือมันมีข่าวออกไปว่าคุณดิวเขาหลบหนีนะครับเพราะฉะนั้นนี่คุณดิวแล้วจริงๆวันนี้เนี่ยกระบวนการที่ฝ่ายผู้เสียหายเขาแจ้งความนะครับยังไม่ถึงกระบวนการถึงขนาดจะต้องกล่าวหาว่าคุณดิวผิดแจ้งข้อกล่าวหาด้วยซ้ำนะครับแต่เรามาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจยืนยันว่าเราพร้อมที่จะเดินทางกลับมา ถ้าเขาอยู่ในประเทศไทยนี่มันง่ายมากเขามาได้เลยนะครับมันติดขัดที่ว่าเขาไม่ได้อยู่ในไทย
ตอนนี้โซเชียลมันไปถึงว่าไต้หวันเนี่ยไม่มีสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนแล้วอะครับ
แล้วก็ออกไปก่อน มันไปไกลครับผมก็ไปไกลมากคือไม่คุณดิวเขาไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นนะครับที่เขาไปตรงนั้นคือครอบครัวลูกเขาอยู่ที่นั่นแล้วลูกเขายังเล็กใช่ไหมสองคนคนสุดท้องก็ไม่กี่เดือนเองนะครับจำเป็นที่จะต้องไปดูแลนะครับแล้วไปก่อนที่จะทราบด้วยซ้ำ นะครับ
แสดงว่าทนายมองว่าคุณดิว ขาดเจตนาที่จะการฉ้อโกงถูกไหมฮะจะให้พยายามจะให้เป็นคดีแพ่งหรือเปล่าฮะ
คืออย่างนี้ถ้าคือคำถามว่าจะพยายามไม่เป็นคดีแพ่งหรือไม่นะครับผมว่ามันอยู่ที่ข้อเท็จจริง คุณดิวกับคุณเมย์เขาคุยกันในลักษณะไหนนะครับส่วน ไม่มีใครคือถ้ามันผิดมันก็ต้องผิดนะครับไม่มีใครจะหลบหลีกกฎหมายได้หรอกครับแต่ว่ามันอยู่ที่ข้อเท็จจริงทั้งหมดผมถึงยืนยันว่าที่คุณดิวขอให้ผมมาวันนี้เนี่ยนะครับเราไม่ได้มาชนะค้าขานกันด้วยข้อกฎหมายไม่ได้มองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เป็นคดีอาญานะเป็นคดีแพ่งนะคุณให้ยืมมานี่แล้วคุณจะมาแจ้งความได้ไงไม่ใช่อย่างนั้นคุณดิวเขามาเพื่อที่จะแก้ไขเรื่องนี้ให้มันจบเพราะว่าของที่ร้านรับจำนำหรือตัวแทนที่เอาไปนี่เขาก็ทราบนะครับว่าเป็นของคุณเมย์แล้วเขาก็เป็นธุรกิจเขาก็ได้เงินจากดอกเบี้ยซึ่งคุณดิวก็ต้องจ่ายทุกเดือนเพื่อประคับประคองไม่ให้ของมันขาดถ้าเขาแอบบักเบียนไปของคนอื่นหรือแอบไปขายนี่ถ้าอย่างนี้มันชัดนะครับว่า เหมือนสมมุติสร้อยนี่เขาจำนำไว้นี่จำนวน8ล้านนะครับถ้าเขาจะฉ้อโกงและหนีไปต่างประเทศผมว่า26ล้านเขาจำนำสัก10กว่า15 16ล้านน่าจะยังได้ นะครับที่เขาผมก็เลยถามเขาว่าทำไมคุณดิวถึงไปเอาเงินมัน60กว่าล้านทำไมถึงจำนำแค่21เขาก็บอกว่าเขาจำนำเฉพาะยอดเงินที่เขาจำเป็นต้องใช้และเขาคำนวณอนาคตว่าถ้าจำนำยอดที่จำเป็นต้องใช้แล้วเขาต้องไถ่คืนด้วย คืนกลับสู่เจ้าของคือคุณเมย์ นะครับ
แล้วณตอนนี้คุณดิวมี plan ที่จะหาเงินมาไถ่ของคืนได้หรือยังอะคะ
ก็มีการคุยกันอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่และก็ทีมทนายความนะครับว่าจะพยายามแต่ผมเชื่อว่าคุณดิวเขาหาช่องทางอยู่นะครับแต่เราไม่สามารถจะยืนยันได้ว่าจะจบเมื่อไหร่ นะครับ ผมกระบวนการทางกฎหมายถ้าเขาแจ้งความดำเนินคดีตำรวจรับเรื่องก็ต้องว่ากันไปถ้ามันจบก่อนก็จบนะครับแต่ผมเชื่อว่าคุณดิวเขาพยายามเต็มที่จริงๆนะครับใครก็ไม่อยากให้ตัวเองเข้าไปสู่กระบวนการหรอกครับถ้ามีช่องทางที่สามารถเคลียร์ตัวเองให้จบแล้วให้ทรัพย์สินคืนแต่คุณเมย์ซึ่งคุณเมย์เขามีพระคุณช่วยเหลือคุณดิวคุณดิวพูดตลอดครับว่าในยามที่เขาไม่มีใครนี่ไม่มีใครช่วยเขาเลยนอกจากคุณเมย์นะครับเขาก็ยังนึกถึงบุญคุณยังรักเคารพเหมือนเดิมนะครับ
เอาเป็นว่าคุณดิวเนี่ยบอกคุณเมย์ก่อนหรือหลังแล้วเอาของไปจำนำแล้วครับว่าเอาของไปจำนำแล้ว
บอกก่อนหรือรับเท่าที่ผมดูไลน์เขาทราบกันเอาอย่างนี้ละกันว่า ทั้งสองฝ่ายรับทราบว่าเอาไปแก้ไขปัญหาทางการเงินและส่วนจะมีจำนำเอาไปจำนำคุณเมย์ทราบหรือไม่นี่ผมเชื่อว่าเขาทราบกันอยู่นะครับส่วนจะทราบเมื่อไหร่เดี๋ยวให้ว่ากันเรื่องกระบวนการแล้วกันนะครับ
แต่เหมือนคุณเมย์จะทราบแค่ว่าไปค้ำประกันหลักทรัพย์แต่เรื่องจำนำไม่อาจจะไม่ทราบ
ก็ คุณเมย์เขาแจ้งอย่างนั้นนะครับคุณเมย์เขาบอกอย่างนั้นนะครับ ก็คือข้อเท็จจริงสองฝ่ายมันก็ต้องมันยังไม่ตรงกันอยู่แต่สุดท้ายมันก็ต้องจูนกันตรงว่าความจริงคืออะไรนะครับ
คือวันนี้ทนายก็จะมาแจ้งพนักงานสอบสวนว่า ลูกความทนายจะมีโอกาส
จะเดินทางกลับมา
เดินทางกลับมา
คือเราฐานะนักกฎหมายเราฐานะทนายความเนี่ยนะครับในเมื่อได้รับมอบหมายแล้วนี่ผมก็แนะนำในสิ่งที่ดีที่สุดกับคุณดิวว่าคุณดิวกลับมาถ้ากลับมาไม่ได้ก็ต้องแสดงความจำนงให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นว่าเราพร้อมเข้าสู่กระบวนการนะครับเรามีเหตุที่เราไม่ได้กลับมาเนื่องจากเราอยู่เมืองนอกแล้วข่าวโซเชียลที่ออกไปว่าหลบหนี เหมือนที่น้องเขาบอกว่าไปไกลถึงขนาดว่าไม่มีการส่งผู้ร้ายข้ามแดนนี่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเขาไปก่อนที่เขาทราบด้วยซ้ำว่าเขาโดนคดีนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้เคลียร์ในส่วนนี้ส่วนพฤติการที่เขาหยิบยืมทรัพย์สินของคุณเมย์ไปแล้วมันจะผิดกฎหมาย ข้อไหน ในกฎหมายนะครับก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่วันนี้อยากแสดงความบริสุทธิ์ใจในฐานะที่เป็นทนายความของคุณดิวมาสื่อสารกับพี่สื่อมวลชนว่าคุณดิวเขาพร้อมที่จะรับผิดชอบเขาพร้อมจะกลับมาเคลียร์เรื่องนี้อยู่ขั้นตอนที่พยายามรวบรวมทรัพย์สินติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือนะครับเพื่อจะเอาเงินมาสักก้อนมาเคลียร์ทรัพย์สินให้กับ คุณเมย์แล้ว ตอนนี้ก็มีการคุยกันหลังจากจบรายการของ พี่หนุ่มกรรชัยนะครับมีการคุยกับ เจ้าของที่รับจำนำไว้และก็ทนายความฝ่ายคุณเมย์และก็ผมเพื่อที่ประสานว่าเป็นไปได้ไหมที่จะเอาของไปคืนให้กับคุณเมย์ก่อนแล้วคุณดิวก็รับผิดชอบในหนี้ที่ค้างอยู่นะครับซึ่งหลายเจ้า หลายคนที่เอาไปก็ผมคุยอยู่ผมเชื่อว่าอาจจะจบด้วยดีเร็วๆนี้นะครับ
แต่ถ้าไม่สามารถที่จะเอาเงินไปถ่ายไปได้แล้วเกิดมันเป็นคดีเจ้าหน้าที่ก็มีสิทธิ์เอาเป็นของกลางได้เลยนะครับ
ก็อยู่กับกระบวนการกฎหมายนะครับถ้าเขาตั้งข้อหาแล้วในส่วนนั้นมันก็สามารถขยายผลกันได้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับพี่
ทนายค่ะ
นิติศักดิ์ มีขวดครับ
วันนี้ทนายมีหนังสือคำร้องอะไรมาไหมคะ
โอ้อย่าปลาของพี่อยู่แล้ว ผมมีหนังสือครับ
โชว์หนังสือหน่อยได้ไหมคะ
หนังสือคือ
เลือกมาวันนี้เพราะว่ารู้ว่าทนายของไม่ใช่
ไม่ ผมนัดวันนี้ผมติดสาย
อ๋อติดศาล
พรุ่งนี้ผมมีงานผมมาไม่ได้
แล้ว
คือหนังสือเขียนตามข้อเท็จจริงเลยครับว่าหลังจากคุณเมย์คุณ
ทนายเอี้ยงนี่เขา
โชว์กล้องใหญ่เนี่ยสามารถโชว์ได้ไหม
โชว์หนังสือท่านนู้นหน่อย
เอาชูหนังสือก็ได้ครับ โอเค หนังสือไม่มีอะไรนะครับหนังสือเป็นข้อเท็จจริงว่าหลังจากคุณดิวเขาทราบว่ามีการแจ้งความจากการที่พูดคุยรายการโหนกระแสเมื่อวานนะครับที่มอบหมายให้ผมในฐานะทนายความนี่เดินทางเข้ามาพบงานสอบสวนเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าก่อนหน้านี้ที่อยู่ต่างประเทศนี่นะครับไม่ทราบมาก่อนว่าโดนฟ้องคดีหลังจากทราบแล้วนี่ก็อยากแสดงความบริสุทธิ์ใจพร้อมที่เข้าสู่กระบวนการนะครับจะประสานเจ้าที่ตำรวจโดยไม่มีหมายก็ได้ หลังจากนี้นะครับหรือทางตำรวจเขาจะมีหมายเราก็เข้ามานะครับหากมันเป็นคดีหากมีคดีเกิดขึ้นในอนาคตนะครับซึ่งตอนนี้เท่าที่ผมพูดคุยเบื้องต้น
ไม่ได้ยืนยัน แต่ เขาไม่ได้ยืนยัน ก็รอ
เท่าที่เราทราบนะครับว่าตำรวจก็อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพียงไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาคุณดิวตกอยู่ในฐานะผู้ต้องหาหรือว่าฐานะใดๆนะครับอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
อยากให้
แต่คุณดิวยืนยันว่าจะเข้ามาใช่ไหม
ทนายฝั่งนี้หน่อยนะคะหนึ่งสอง
มาครับมาครับ
มันยังไงก็ต้องเข้า
หันนี้หน่อยหันนี้หน่อย
มาครับมาครับ
ฝั่งนี้นะคะ
ไหนอยากหันนี้หน่อย
ครับผม
ทางนี้ก่อนนะคะหนึ่งสอง
แล้ว นี่
โอเค
สามหนึ่งสองสาม
จะคุยกับทนายเขาด้วยป่ะทนายเข้ามาอยู่เนี่ยตอนนี้อยู่พนักงานสอบสวนนะ
อยู่ข้างบนใช่ไหม
รู้ไหมว่าเขามารู้ไหม
รู้ผมดูข่าวเมื่อเช้ารู้เขาอยู่ก็ดีแล้วครับผมคุยกันอยู่
รู้ใช่ไหม หันนี่หันมาหันนี่หันนี่หันนี่น้องเนี่ยน้อง
คือกับทนายของผมคุยกันอยู่ นะครับมีการพูดคุยกันอยู่ ว่าจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้
ฝั่งนี้ด้วยค่ะ
ครับผม ครับครับ
ไปไหน ไม่ต้อง
ก็เท่าที่คุยกับตำรวจตำรวจยังไม่รับเรื่อง ผมไม่แน่ใจว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง ผมไม่แน่ใจเลยทราบว่าออกไปก่อน
ก่อนหน้านี้
ไม่แน่ใจ ผมไม่ได้ถามเขาว่าไปเมื่อไหร่แต่ทราบว่าเขาอยู่ข้างนอก ครับ ครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
มีแผนจะเดินทางกลับไทยประมาณวันที่เท่าไหร่
ก็คุยกับเขาอยู่เขายืนยันว่าเขาพร้อมที่จะเข้ามาเดี๋ยวขอเคลียร์ปัญหานี้ส่วนจะเป็นเมื่อไหร่ยังไงยังไม่ได้กำหนดยังไม่ได้ยืนยัน
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้แบบมีการจองตั๋วเครื่องบิน
ยัง ครับ
มีไฟ
ยังครับเพราะว่า
ทนายค่ะ
ผมขอมอบหมายทนายสามารถเข้ามาพูดคุยดูก่อนเบื้องต้นนะครับเพราะว่าครับผม
ทนายค่ะ ที่แก้ไขปัญหานี่คือปัญหาครอบครัวจริงใช่ไหมคะ
เดี๋ยวผมว่าให้เขามา มายืนยันด้วยตัวเองดีกว่าเพราะเป็นเรื่องครอบครัวผมไม่กล้าคุยเข้าไปนะครับ คือบางเรื่องเราก็ทราบแต่ข้อมูลเบื้องต้น เชิงลึกเรื่องครอบครัวปัญหาอะไรนี่ผมว่าคนที่ตอบได้ดีที่สุดคือคุณดิว เดี๋ยวรอเขามานะครับ
อย่างคดีอื่นๆนะคะที่มีผู้เสียหายแจ้งความร้องทุกข์ไว้เนี่ยทนายท่านอื่นเป็นคนดูตอนนี้พอจะทราบไหมคะว่าใครเป็นคนดูหรือว่ามีใครไหม
ผมไม่ทราบเลยว่าเขามีคดีอื่นมีการแจ้งความอยู่ไหม
ทนายเอี้ยงดูแค่คดี
นะครับ ผมดูอยู่คดีนี้ แต่ถ้าทราบหลังจากนี้ก็เดี๋ยวคงจะต้องคุยกับคุณดิวว่ามีเรื่องอื่นอีกไหม
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าข่าวมันออกไปเยอะ
โอเค
มันจะจริงหรือไม่นี่เราไม่กล้ายืนยัน
ได้
นะครับ
ค่ะได้
นะครับ
ขอบคุณค่ะไป
ครับขอบคุณมากพี่
เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
นี่
ทางด้านทนายนะคะ ก็วันนี้ก็มา ยืนยันค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ ท้ายที่สุดนะคะคุณผู้ชมก็ต้องรอทางด้านคุณดิวค่ะมาให้ข้อมูลอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้ทางด้านทนายบอกว่าคุณดิวเนี่ยอยู่ที่ไต้หวันจริง แต่ไม่รู้ว่ามีแผนกลับวันไหนค่ะ แล้วก็ เหมือนทนายบอกว่าคุณดิวกำลัง ไปเคลียร์ปัญหา ไปเคลียร์ปัญหาแต่ก็ไม่รู้ว่าปัญหาอะไรนะคะคุณผู้ชมก็ยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปหรือว่า ปัญหาเนี่ยอาจจะเป็นตามที่ข่าวลือหรือเปล่าว่ามีปัญหาครอบครัว แต่ก็ไม่รู้ว่าจริงไหมนะคะ อาจจะเป็นแค่ข่าวลือนะคะ อาจจะ เป็นการเคลียร์ปัญหาอย่างอื่นนะคะ ยังไงก็ต้องรอฟังจากปากคุณดิวกันอีกทีนึงค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็อย่าเพิ่งคิดไปไกลกันนะคะคุณผู้ชม วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ขออนุญาตลากันก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่โหนกระแสค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าทางด้านคุณซุงเนี่ย วันนี้นะคะมา ที่รายการโหนกระแสแล้วเดี๋ยวทางด้าน TOP DARA เนี่ยจะไปสัมภาษณ์คุณซุงที่นั่นนะคะคุณผู้ชม รอติดตามได้เลยค่ะ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ